ผู้สุคนครับมื้อนี้ลุงหลอดมามีรายการบั้งไฟนะครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีบ้านนาดีน้อยนะครับผม งานประเพณีบุญบั้งไฟครับ ตำบลนาสมัยอำเภอเมืองจังหวัดยะโสธรรายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้บั้งที่หนึ่งสับสุวรรณบั้งที่สองแกะทองคำสามบุญผลาบั้งที่หนึ่ง สี่บุญผลาบั้งที่สองห้าเด็กศิลป์หกนิสิตสุราเจ็ดนครนาสมัยแปดชอมาคาหวานเก้าสอหลักหลับสิบทองพักดีสิบเอ็ดแววตาผ้าเพิ่นสิบสองบรรจรัตแปดแปด สิบสามดำเนื้อสดสิบสี่สื่อเปาเองสิบห้าสื่อเปาเองทีมงานกะทิลอยฟ้าบวกอายไพ่นอมดำหน่อยเสียงสวรรค์บวกขี้ลอยหน่อยสิบไพ่ดำครับเครื่องเสียงปัญญายี่สิบครับฟรีทุกที่ยืนนะครับอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับผม อาชวนมัดเดาลุงหลอดนะครับสับสุวรรณ ชอมะขามหวานสอหลักลับนะครับแล้วก็บรรจรัตแปดแปดนะครับผมเป็นความชอบส่วนตัวนะครับบริเกี่ยวข้างไฟใดๆทั้งสิ้นบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนนะครับผมอ่ะลุงหลอดก็อาจสิไปบ้านหน้าดีหน่อยนะครับผมอ่ะมาอ่ารอลุ้นรอเชียร์กันไปว่าลุงหลอดสิไปใส่นะ <laughs> อ่ะก็อาจสิไปมองนี่นะครับปีทุกที่ยืนนะครับอ่ะอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันไอกะทิลอยฟ้านะครับผมหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC กราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ